สวัสดีครับพี่น้อง รอบดึกครับ ฝีมือไหวเนี่ยแซ่บบ่
ฝีมือเสี่ยบี้ตัว
โอ้ย ผัดตอนเครื่องในครับ ฝากไอ้ไส้ กินน้ำกันกินน้ำกัน
ก็แซ่บแล้วเนาะ กินนำกัน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ ตับไก่พี่น้องเอ้ยบ่มีมีดตัวออกมา
ล้างน้ำได้เทลงเลย
อ่าดีแล้ว
บ่มีกันปาด มันตอนไงดีนะ
เจ้าแม่ครัว ร้านค้าบ่มีมีดบ่
บ่แล้วผัดเองไหม
ว่าว่าน้ำตาย้อยตายาง
มันบ่สูงอ่ะ
พัดเป็นพวก เลียดแดง
เป็นหยัง จะไปเฮ็ดไหม แซ่บแซ่บ
กะเพราเครื่องใน
ต้องว่าแซ่บเด้คันบ่แซ่บก็สิบ่เฮ็ดให้กินอีก
นั่นก็
คันบ่แซ่บก็สิบ่ไปเฮ็ดให้กินอีก ต้องย่องว่าแซ่บ
เอาแม่ ย่องมาบ่แซ่บเบิ่งดู
แซ่บ
ตอนเป็นตอน ตอนเป็นตอนไหม แซ่บปะ แซ่บ ผัดเองกับมือครับ
ไปหยุดลงมาบ่ล่ะจะยังสิกินพร้อม
เออบ่ถ่าแต่หยุดเนาะ
ทางไหนเบาหวานกินเลยไหม
เบาหวานไหม
เบาหวาน
เจ้าบ่
พี่ขาวสุปต้าครับ
ผู้จัดการ
พี่น้อง
ผู้จัดการ ยิ้มเลย เสียบี้แม่ไป
เออเบิ่ง
เสี่ยบี้แล้วไปลอยพัด
อย่าหายหลาย
เจ้าไปพัดบอกเอ้ยพัด
ย่างอ้อมงานบ่มีหอดโบราณ แม่งพัดเองเลยเหรอเว้ยกู
ยิ้มยิ้ม
ไปสอกกลัวเขานุ่งแนงนุ่งแนงนุ่งแนง
มีเสือบ่
สาวน้อยบ่จ้ะ
แม่แม่แม่
บ่มีเด้นะเสียเนาะ
เบิดแล้ว
อันนี้เฮ็ดมา
เฮ็ดได้เลยล่ะ
ก็รู้ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดมามันเหมือนตะโดนแล้วเด้
เพิ่นสั่งเฮ็ดแล้วแต่ว่า
บ่
ก่อนได้
รอบ่รอคิวบ่
แม่น
แล้วตอนนี้มีมีมีเสื้อยังแน่ตอนนี้
บ่มีจ้า
บ่มีเลย
บ่มีเลยบ่
มีก็มีแต่เสือผู้บ่าวคนแรกของอุ๋งอิ๋งอ่ะ
อ้าวมามาจัดมาจัดมา
เนี่ยแบบ ไปเต้นอุ๋งอิ๋งเด้อ
ไปเต้นนู้นเอง
แต่ก็ไปหากับพี่หมอนเอง
อ้าวโอเคโอเค
จ้าไปไปเลยค่ะ
คนหลายเด้นี่หลายไปหนาเด้นี่ มันเข้าดึกเที่ยวดึก กินข้าวพี่น้อง
<laughs>
ฝีมือเสี่ยบี้
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ สุกอยู่ ฮ้อน
ผัดแห้งๆ
เจ็ดสาม มองฉันนางเลี้ยวอยู่ดิ
จักกี่เปล่า
เขาจะได้เจ็ดคลิปไม่ได้หลายหรอก
มื้อนี้บอดบ่ได้มากินได้มื้อนี้ มาพี่น้องมา ย่างได้สิได้กินฝีมือเสี่ยบี้ครับ กะเพราเครื่องใน ผัดเองกับมือครับพี่น้องครับ นี่ก็ขอบคุณสมหมูเพื่อนเด้อเหมาสมหมูเพื่อนมาจากรัตนะสองร้อยอ้ายเป็นว่าพ่อกินอยู่ตัวละสมหมูเพื่อนครับ
มาทางนี้แสดงว่าบ่ได้เสียบัตรเด้
นั่น
พอแล้ว ก็จะร้อยเขาตัว หลายคนแล้วเด้กรรมการปกติเพิ่นจะยืนเฝ้าอยู่นี่นะเพิ่นบ่เฝ้าเฮ็ดจังไดแล้ว
ปีนบ่ปีนปีนอันนี้บ่ปีนหัวเขามาติ
บอกเปิดประตูไหม
เปิดได้อยู่บ่
เปิดแล้ว
ประตูหมอลำเขาออกเขาออกเซนนจอดรถอยู่ข้างนอกไหม
เขามาหลายแล้วเด้อ
เอา confirm ฝีมือซีบีนะเอา
อ้าวฝีมือเสี่ยบี้เด้อใต้ผมคอมเมนต์แล้วเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
อ่า
แต่ว่าขอขอเสียก็มีอยู่คือกันล่ะ
เสียยัง
เสียตรงที่ว่า
ตอนใหญ่โพด
บ่เราเราผัดซาโพด
ฮะ
น่าจะไปผัดมาแต่โดนแล้ว
<laughs>
เบาหวานขึ้น <laughs> แต่บ่แม่นผมเด้เสี่ยบี้
เอาพี่น้อง มาแสบมานัวน้ำสุกว่าบุ
ครับน่ากินน้ำกันไหมเนาะ
<laughs> ครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ